แล้วก็ ตัวละคร โขน ครับ ต้อนรับท่านกิติคุณบุญคุณครับท่านปลัดจังหวัดเลย พยายามทุกสถานที่นะครับให้ทันข่าวทันเหตุการณ์ครับ มีอะไรครับมีเรื่องของไปเที่ยวเขาชื่นชมมากครับว่ามีพระคุณของเราครับ ทำให้ เท่าที่ พอจะประเมินได้หรืออาจจะก่อนหน้านี้
การส่งเสริมวัฒนธรรมรวมถึงการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะฮะ สถานที่ที่เราจัดเนี่ยก็จะมีบริเวณที่เราอยู่ตรงนี้แหละครับก็คือที่วัดโพนชัย ผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนก็น่าจะรับรู้รับทราบว่าบางคนเห็นมาตั้งแต่ พอ เกิดมาก็เห็นละเห็นงานบุญประเพณีแล้วนะมี หลายชั่วอายุคนครับหลายชั่วอายุคน นะฮะตาหนึ่งแล้ว แล้วก็ ในส่วนของกิจกรรมต่างๆก็ได้เตรียมการมาอย่างดีนะครับงานบุญบั้งไฟของเอราวัณนะครับก็มีคนมาท่องเที่ยวเยอะมากนะฮะเป็นประวัติศาสตร์เหมือนกันนั่นคือแนวโน้มว่าประเพณีบุญหลวงการเล่นผีตาโขนในครั้งนี้เนี่ยนะครับอาจจะแบ่งกิจกรรมหลักเนี่ยออกเป็นสองกิจกรรมนะก็คือ อย่างเช่นเราเริ่มเบิกพระอุปคุตนะประเพณีเบิกพระอุปคุตบางคนก็ยังไม่เคยได้มาชม บางคนก็พี่น้องสื่อมวลชนได้ร่วมประชาสัมพันธ์แล้วก็เชิญเชิญนักท่องเที่ยวนะครับที่จะ เฝ้ารอนะครับ
ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง วัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามประวัติความเป็นมาของชาวด่านซ้ายของเราแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญต่างๆจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องกำลังพลของเราที่จะนำมาแสดงแล้วก็เรื่องการบริหารจัดการต่างๆซึ่งปีนี้เราก็ได้ รับความเมตตาจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะครับที่ได้ สนับสนุนงบประมาณตลอดจนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งสิบเอ็ดแห่งนะครับแล้วก็ภาคเอกชนที่
ถามเจ้าพ่อว่า มีความรู้สึกยังไงที่ ผีตาโขน เดี๋ยวนี้กับเมื่อก่อน แตกต่างกันใน ด้าน การทำผีตาโขน ผิดรูปแบบหรือให้สวยงามขึ้นไม่เหมือนโบราณ แล้วก็การละเล่นหลากหลายขบวนใหญ่ขึ้น ภาครัฐภาคเอกชนปตททางวัฒนธรรม ภาค หน่วยงานต่างๆมา ช่วยกันแล้วก็ผู้ประกอบการ ช่วย แข่งขันจริงๆ
ที่ทางจังหวัดจะขอความร่วมมือก็คือ การที่ ชาวอำเภอด่านซ้ายโดยเฉพาะ ผู้ประกอบการต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็น ร้านค้าร้านอาหารโรงแรมนะฮะ ให้บริการอย่างมาตรฐานไม่เอาเปรียบนักท่องเที่ยว
เที่ยวเมืองไทยร่วมใจกันประหยัด ไปดูวัฒนธรรมที่งามแท้เป็นศิลปะพื้นบ้านเป็นตาแล ดูของแท้ของจริง Amazing Thailand.